สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาแจก TikTok ของพี่แต้วณฐพรเองนะคะ แล้วแล้วก็ถ้าทุกคนอยากรู้ว่า TikTok พี่แต้วณฐพรชื่อ TikTok ชื่ออะไร ก็จะเขียนไว้ในเมนต์ตรงนี้เลยนะคะ หน้าหน้าปก TikTok ค่ะ